สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ครูบัมนะคะ เป็นน้องสาวฝาแฝดของครูบัมค่ะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนนักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ อย่างละเอียด แบบฝึกหัดที่ครูจะให้ทำคือหน้า หกสิบแปด และหน้า หกสิบเก้า นะคะนักเรียน หน้า หกสิบแปด ให้นักเรียนแต่งนิทาน เขียนความรู้เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ที่นักเรียนชอบ ชนิดใดก็ได้ โดยเขียนตามลำดับต่อไปนี้ อ่ะ ครูเลือกให้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเอาเรื่องมาแต่งเป็นนิทานนะคะ เป็นนิทานดีกว่านะ เพราะนักเรียนน่าจะชอบนิทาน สีเขียว อ่ะ มาดูนะคะ ให้นักเรียนแต่งนิทานนะคะ แต่งนิทาน แต่งนิทาน ให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ ที่นักเรียนชอบ เดี๋ยวครูไปตามครูบัมมาก่อนนะคะ ครูบัมมาแล้ว
อ้าวนักเรียนนะครับอ่ะครูกลับมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ให้น้องสาวครูสอนแทนไปก่อนนะครับอ่ะ วันนี้นะครับนักเรียนเดี๋ยว น้องครูบอกว่าอะไรเมื่อกี้ บอกว่าให้แต่งเป็นนิทานนะครับ หน้านี้นะครับขั้นแรก ข้อที่หนึ่ง นักเรียนแต่งนิทานหรือเขียนเพื่อให้ความรู้กับสัตว์ที่ชอบ ครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ห้ามลอกของครู ถ้าลอกของครูส่งไปทำไมนะครับ อันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เขียนให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ที่ชอบ อ้าวครูชอบ ครูชอบอะไรนะ ครูชอบตัวอะไร อ่าครูชอบงูเขียวแล้วกันนะ ครูแต่งเกี่ยวกับงูเขียวนะ อ่ะ งูเขียว อ่ะก็เขียนชื่อสัตว์ที่เราชอบลงไป งูเขียว เออ ครู ครูชอบงูเขียว ครูก็เขียนงูเขียว งูเขียว โอเค อ่ะครูแต่งเกี่ยวกับงูเขียว นักเรียนจะตั้งชื่อว่าอะไร อ้าว นักเรียนจะตั้งชื่อเรื่องว่าอะไรดีนะ อ่ะ เอาแบบนี้ดีกว่า งูเขียวของครูเป็นงูเขียวมีน้ำใจนะ ครูก็ตั้งชื่อเรื่อง ชื่อเรื่องนี้แล้วแต่นักเรียนเลย แต่ว่าชื่อเรื่องจะต้องสัมพันธ์กับเนื้อเนื้อเรื่องของนักเรียนนะครับ ก็จะเป็นงูเขียว งูเขียวผู้อารีนะครับ งูเขียวผู้อารี ผู้อารี ห้ามใช้ชื่อนี้แล้วนะครับ นักเรียนต้องใช้อย่างอื่นนะ ไม่ใช่บอกว่า อ้าว ผมเอา ผมเอาสุนัข เออ ผมเอาสุนัข ผมก็เขียนสุนัขผู้อารี ไม่อนุญาตนะครับ นักเรียนจะต้องเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นนะครับ แล้วก็สัตว์อื่น อ่า ต่อไปข้อที่สาม นักเรียนจะเขียนอะไรบ้าง หรือให้ข้อมูลกับเรื่องที่คิดลงไปก่อน ให้นักเรียนคิดไว้คร่าวๆว่านักเรียนจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้างที่ปรากฏในเรื่องนี้นะครับ อ่ะ ครูอ๋อก็จะตั้งว่าอ่ะ งูเขียว งูเขียวช่วยเหลือ ช่วยเหลือ ช่วยเหลือเพื่อน เหลือเพื่อน งูเขียวของครูช่วยเหลือเพื่อนนะครับ งูเขียวช่วยเหลือเพื่อน อ่ะ แล้วก็อาจจะตั้ง เออ งูเขียวน่ารังเกียจนะครับ งูเขียวถูกสัตว์รังเกียจ ถูกสัตว์อื่นรังเกียจ อืม อ่ะ แล้วเรื่องของครูก็เอาถูกสัตว์อื่นรังเกียจ จบนะครับ นี่คือเรื่องคร่าวๆ เรื่องคร่าวๆในที่นี้นักเรียนจะต้องเขียนประมาณเหมือนเป็นปัญหาที่เกิดในเรื่องนะครับ ปัญหาที่เกิดในเรื่องของครูก็คืองูเขียวถูกคนอื่นรังเกียจนะครับ แล้วก็เรื่องราวมันเป็นยังไง งูเขียวช่วยเหลือเพื่อน แล้วเราก็คิดผลคร่าวๆไว้ ปัญหานะครับ เรื่องแล้วก็ผล ผล อ่า งูเขียวเป็นที่รักของเพื่อน เขียวเป็นที่รักของเพื่อน ที่รักของเพื่อน จบนะครับ นี่คือเรื่องราวคร่าวๆ การตั้งเรื่องราวคร่าวๆครับ ก็คืออย่างเช่นงูเขียวช่วยเหลือเพื่อน พอนักเรียนเขียนเป็นเรื่องเนี่ย นักเรียนอาจจะตั้งว่างูเขียวเนี่ยไปช่วยเหลือใครบ้างนะครับ งูเขียวสัตว์อื่นรังเกียจ นักเรียนก็อาจจะพอไปเขียนเป็นเรื่องปุ๊บ นักเรียนก็อาจจะเขียนขยายความไปว่าเพื่อนรังเกียจเนี่ยเพื่อนทำยังไงกับนางบ้างนะครับ ต่อไปงูเขียวเป็นที่รักของเพื่อน ตรงนี้นักเรียนก็อาจจะไปขยายความในตอนที่นักเรียนเขียนเรื่องนะครับว่าที่เป็นที่รักเนี่ยเขาทำยังไงกับงูเขียวบ้าง เข้าใจไหม ง่ายๆเลยข้อที่สามตรงนี้ให้นักเรียนเขียนสามประเด็นนะครับ ประมาณสามประเด็นหนึ่งนะครับ หนึ่ง เรื่องราวที่เกิดขึ้น สอง ปัญหาของเรื่องที่นักเรียนอยากจะเขียนลงไป เพราะในทุกเรื่องนะครับ เวลาเราจะเขียนเรื่องเขียนอะไร เราจะต้องมีปัญหาของเรื่องเสมอนะครับ ปัญหาของเรื่องก็คืออุปสรรคที่เราจะใส่เข้าไปในเรื่องราวของเรา นะครับ แล้วก็ผลนะครับ ผล ผลจากการกระทำ ทำก็คือส่วน ผลจากการกระทำก็คือส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ อ่ะ โอเค ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนจัดข้อมูลในข้อสาม แล้วก็ใช้แผนภาพโครงเรื่องหรือแผนภาพความคิดนะครับ ตรงนี้ให้นักเรียนเขียนเป็นแผนภาพโครงเรื่องนะครับ เราเรียนกันมาแล้วตอนป สี่ นะ เดี๋ยวเรามาทบทวน แผนภาพโครงเรื่องจะต้องมีอะไรบ้าง หนึ่ง ตัวละครนะครับ ตัวละคร ตัวละคร เอ่อ ตัวละครในเรื่องเรากำหนดไว้น่าจะมีใครบ้าง งูเขียว ตรงนี้เรากำหนดตัวละครได้เลยนะครับ งูเขียว อันนี้งูเขียว อ้าว ต่อไป งูเขียว ช้าง อ่ะ มีช้าง ลุงช้าง งูเขียว อ่ะ สิงโตดีกว่า สิงโต อ่ะ ในเรื่องของครูจะมีสิงโตด้วย ตรงนี้นะครับ กำหนดเลยตัวละครนักเรียนจะใส่ใครลงไปบ้าง สิงโต งูเขียว สิงโต สัตว์อื่นๆในป่านะครับ สัตว์ป่าอื่นๆ ป่าอื่นๆ จบ เสร็จแล้วมีตัวละครแล้วต่อไปมีฉาก ฉาก ฉากในที่นี้ก็คือ นักเรียนอาจจะใช้กี่ฉากก็ได้ สองฉาก สามฉาก สี่ฉาก แต่เวลาแต่งเรื่องฉากทุกฉากจะต้องปรากฏอยู่ในเรื่องของนักเรียนนะครับ ฉากก็คือ นะครับ ฉาก เป็นป่าดีกว่านะ ของครูป่า อืม ถ้ำสิงโต ถ้ำสิงโต โอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อไป ตัวละครฉาก ฉากกับสถานที่เหมือนกันนะ ครูใช้คำว่าสถานที่ดีกว่า เดี๋ยวนักเรียนงง ฉากสถานที่ สถานที่ สถาน ที่ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวลบใหม่ ป่า ป่าดูเหมือนป้านะครับ ป่า อ่ะ เรียบร้อย นะครับ ฉากเสร็จแล้วเหตุการณ์ เหตุการณ์ เหตุการณ์ เหตุการณ์ที่หนึ่งนะครับ เหตุการณ์ เหตุการณ์ก็จะมี เรื่องคือคือเรื่องราวทั้งหมดที่นักเรียนเขียน นักเรียนจะให้มีกี่เหตุการณ์นะครับ แล้วแต่นักเรียนเลย แต่ว่าครูให้แค่สอง ครูมีแค่สองเหตุการณ์ เหตุการณ์ เอาสามเหตุการณ์ดีกว่าเนาะ สองนั่นแหละ เออ เปลี่ยนเป็นสองเหมือนเดิม <laughs> โอเค เหตุการณ์หนึ่งนะครับ เหตุการณ์หนึ่ง อ่า งูเขียว โดนสัตว์ป่ารังเกียจ สัตว์ ป่า รังเกียจ รังเกียจนะครับ อ่ะ เหตุการณ์ที่สอง เหตุการณ์ที่สอง ก็เหมือนเราสามารถเอาจากตรงนี้มาเขียนได้เลยนะ ข้างบนมาเขียนได้เลย เหตุการณ์ที่สอง ที่ สอง งูเขียว ช่วยเหลือ สิงโต สิงโต โต โดยการ ถอนพิษ ถอนพิษ งูเห่าที่กัดสิงโต กัดสิงโต อืม อ่ะต่อไปผลของเหตุการณ์ ผลของเหตุการณ์ปุ๊บ นะครับก็จะอยู่ตรงนี้ของครูเป็นที่รักของเพื่อนครูก็จะเอาส่วนนี้ก็คือส่วนที่ผลของเหตุการณ์เนี่ยครูก็จะเอามาเป็น ส่วนที่ครูตั้งไว้ว่าเป็นผลครูก็จะมาทำเป็นผลของเหตุการณ์นะครับจบ ผลของเหตุการณ์ ของเหตุการณ์ ผลของเหตุการณ์คือนะครับ อ่ะ สิงโตซาบซึ้งสิง โต ซาบซึ้งในบุญคุณ ซาบซึ้งในบุญคุณ ในบุญคุณ ทำให้สัตว์อื่น และช่วยพูด และช่วย พูดให้สัตว์อื่น พูด ให้สัตว์อื่น สัตว์ อื่น เลิกรังเกียจ เลิก รัง เกียจ งูเขียว จบเรียบร้อยนะครับวิธีการเขียนก็คือนักเรียนจะต้องเขียนให้สอดคล้องสัมพันธ์กับสิ่งที่นักเรียนเลือกนะครับ ข้อที่หนึ่งนักเรียนใช้งูเขียวนะครับนักเรียนจะแต่งเรื่องเกี่ยวกับงูเขียวในเรื่องของนักเรียนจะต้องมีงูเขียวนะครับต่อไปชื่อเรื่องงูเขียวผู้อารีผู้อารีก็คือมีน้ำใจนะครับ มีน้ำใจ ก็จะต้องแต่งยังไงก็ได้ให้งูเขียวเนี่ยเป็นผู้ที่มีน้ำใจ นะครับต่อไป เขียนอะไรลงไปบ้างเรื่องคร่าวๆนะครับก็คือหนึ่งประเด็นแรกเลยที่ครูจะเขียนก็คือปัญหาปัญหาของมันคืองูเขียวเนี่ยถูกสัตว์อื่นรังเกียจ ต่อไปนะครับ ต่อไปการกระทำนะครับการกระทำก็คืองูเขียวช่วยเหลือเพื่อนแล้วก็ผล งูเขียวเป็นที่รักของเพื่อน เวลาเราเขียนตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็นำมาเขียนเป็นแผนภาพโครงเรื่องนะครับแผนภาพโครงเรื่องครูให้เขียนเป็นแผนภาพโครงเรื่องนะครับเพราะว่ามันจะง่ายเวลานักเรียนเอาไปเขียนเป็น นิทานอีกหน้าหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วแผนภาพโครงเรื่องก็กำหนดตัวละครว่าเราจะกำหนดตัวละครอะไรบ้างนะครับสถานที่มีอะไรบ้างเหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์มีอะไรบ้างนะครับ อย่าลืมนะครับเราจะต้องเขียนนะครับ เราจะต้องมี เราจะต้องมีสถานที่มีฉากปรากฏอยู่ในเรื่องด้วยนะครับ เมื่อกี้ครูลืมใส่ถ้ำสิงโตใช่ไหมโอเคอ่ะ ตรงนี้นะครับครูก็อาจจะเสริมในเหตุการณ์ที่สองก็คืองูเขียวช่วยสิงโตโดยการถอนพิษ พิษงู เอาใหม่งูเขียวตามไปช่วยสิงโตตามไปช่วยสิงโตที่ถ้ำโดยการถอนพิษ งูเห่าที่กัดสิงโตนะครับ เรียบร้อยนะครับเราก็เติมเข้าไปนะครับอย่าลืมนะฉากนักเรียนเขียนมากี่ฉากต้องปรากฏอยู่ใน แผนภาพโครงเรื่องนะครับโอเค เรียบร้อยต่อไปผลของเหตุการณ์ผลของเหตุการณ์ครูก็เอาผลจากที่ครูเขียนข้างบนเนี่ยมาเขียนแล้วก็อาจจะขยายความนิดหน่อยนะครับ ขยายความให้เป็นเรื่องราว โอเค อ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเขียนเป็นเรื่องแล้ว ข้อที่ห้านำ เขียนเรื่องจากแผนภาพโครงเรื่องนะครับเอาแผนภาพมาเขียนเป็นเรื่องแล้ว คราวนี้เราไม่ต้องมากำหนดนะครับไม่ต้องมาเขียนตัวละครสถานที่เหตุการณ์ไม่ต้องแล้วเราเขียนเป็นเรื่องเลย นะครับ เรื่อง อ่ะ งูเขียวผู้อารีนะครับ งูเขียว ผู้อารี อารี เสร็จนะครับก็จะแต่งการละครั้งหนึ่งนะครับให้ขึ้นต้นด้วยการละครั้งหนึ่งนะครับนักเรียนเขียนนิทาน ครูคิดให้ขึ้นต้นก็คือการละครั้งหนึ่งตรงนี้ทุกคนต้องขึ้นต้นแบบนี้หมดนะครับ การละครั้งหนึ่ง มีงูเขียว มี งูเขียวตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง มันถูกมัน ถูก สัตว์ป่า สัตว์ ในป่ารังเกียจ ในป่ารังเกียจ นะครับ ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อน มีใครอยากเป็นเพื่อน เพื่อน ตรงนี้นะครับครูก็จะขยายนะครับ ขยายจากแผนภาพโครงเรื่องของครูนะครับ ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อน อืม เสร็จแล้วนะครับ จบ ครูขยายจากโดนรังเกียจครูก็เพิ่มไป เพิ่มไปอีกนิดนึงว่าไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนมันเลยนะครับ วันหนึ่ง วันหนึ่ง สิงโตจะ สิงโตซึ่งเป็นเจ้าแห่งป่า ซึ่งเป็นเจ้าแห่งป่า แห่งป่า ถูกงูเห่า ถูกงูเห่า ไม่เอาดีกว่าถูก ถูกใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันเป็นสำนวนภาษาต่างประเทศเนาะ เราใช้เป็นโดนดีกว่า อ่ะ โดน โดน งูเห่ากัดนะครับ โดนงูเห่ากัด งูเขียว โดนงูเห่ากัดในถ้ำ อ่า ลืมในถ้ำไป ในถ้ำ งูเขียวมาพบเข้า เขียวมาพบเข้า เข้า จึงได้ทำการดูดพิษ ได้ทำการดูดพิษ ดูดพิษ งูเห่า จนสิงโต สิงโต หายเป็นปกติ เป็นปกติ ปกติ เสร็จปุ๊บ ตรงนี้จำได้ไหม ส่วนที่เป็นผลก็คือสัตว์เนี่ยต่างกลับมารักงูเขียวนะครับ คราวนี้เวลาเราเขียน ถ้าเราเขียนบอกว่าทำให้สัตว์ทุกตัวกลับมารักงูเขียวนะครับ และอยากเป็นเพื่อนกับงูเขียว ตรงนี้ครูว่ามันจะ มันเป็นการเขียนที่แบบห้วนแล้วก็สั้นเกินไปนะครับ เราสามารถเติมอะไรเพื่อขยายตรงจุดนี้ได้นะครับ นักเรียนดูนะครับ ครูจะทำยังไงเพื่อให้ขยายเนี่ยให้มันให้เรื่องมันดูแบบอ่านแล้วดูน่าสนใจมากกว่าที่เราจะเขียนว่าอยู่ดีๆสัตว์ก็มารักงูเขียวนะครับ อ่ะครูก็จะเขียนว่าสิงโตนะครับ สิงโต สำนึกในบุญคุณ นึกในบุญคุณ ในบุญคุณของมัน คุณ ของมัน ของมัน จึงจัดงานเลี้ยง จัด งานเลี้ยง เห็นไหม ครูก็เพิ่มเรื่องเข้าไปให้อลังการขึ้นเล่นใหญ่เลย จัดงานเลี้ยงขอบคุณ คุณ แล้วเชิญสัตว์ทั้งป่า แล้วเชิญสัตว์ทั้งป่ามาร่วมงาน ทั้งป่า มาร่วมงาน มาร่วมงาน แล้วเชิญสัตว์ทั้งป่ามาร่วมงานนะครับ ทำให้ ทำให้ สัตว์ทุกตัว ทุกตัวรู้ว่างูเขียว รู้ว่างูเขียว มีน้ำใจ มี น้ำใจ ทำ ทำให้สัตว์ทุกตัวรู้ว่างูเขียวมีน้ำใจ และยอมนะครับ และยอมรับงูเขียว งูเขียว ในฐานะเพื่อน ในฐานะ เพื่อน โดยไม่รังเกียจอีกต่อไป โดยไม่แสดง ไม่ แสดง ทีท่า รังเกียจ อีกต่อไป จบนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็คือส่วนตรงนี้ก็คือให้นักเรียนเนี่ยเอา นะครับ เอาส่วนที่เป็นแผนภาพโครงเรื่องมาเขียนขยายความนะครับ ให้ชัดเจนมากขึ้น แผนภาพโครงเรื่องคือการวางโครงเรื่องไว้คร่าวๆนะครับ เพื่อเราเอาเรื่องเนี่ยมาใช้ในการแต่งหรือสรุปนะครับ โอเคนะครับ ครูสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับดูเลยนะครับ คลิปนี้นะครับก็คือเป็นคลิปที่ครูสอนการเขียนทั้งหมดนะครับ ฝากนักเรียนช่วยดูนะครับ แล้วก็แล้วก็ฟังนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหน ถามครูนะครับ ใช้ทาง Google Classroom หรือ Facebook หรือ ไลน์ ส่วนตัวได้หมดนะครับ ส่งมาบอกถามได้นะครับ อย่าปล่อยให้ตัวเองทำผิด ทำผิดผิดแล้วก็มาส่งนะครับ โอเค และเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะครับ